สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นพาเพื่อนๆมาเปิดโรงเรือนให้ชมนะคะ ก็เป็นโรงเรือนที่เฟิร์นลงคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้จัดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วคือเหนื่อยมากๆ คือรีบจัดมากๆกว่าโรงเรือนจะเสร็จกว่าจะแบบย้ายต้นไม้เข้ามากว่าจะแบบจัด เชื่อปะเฟิร์นตื่นเช้ามาประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็อยู่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณสิบโมงนิดๆเลย เสร็จแล้วก็เข้าบ้านเสร็จปุ๊บพอสี่โมงเย็นก็ออกมาใหม่นะคะ อยู่ถึงประมาณเกือบสองทุ่มทุกวันนะคะ ก็คืออยู่ยันดึกทุกวันตามที่เห็นกันใน story ไอ จี เลยนะคะ ใครยังไม่ได้ไป follow ใน ไอ จี นะคะ ไป follow กันตรงนี้เลยค่ะ
Okay.
ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ไปตาม follow กันได้นะคะ เฟิร์นจะลงต้นไม้สวยๆ แคคตัสน่ารักน่ารัก ดอกกุกกิ๊กกุกกิ๊กให้ชมทุกวันเลยค่ะ ใครที่ชอบแคคตัสพลาดไม่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้เล่น ไอ จี นะคะ ไปในเพจนะคะ ในเพจก็ลงเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่า ไอ จี นะคะ ไปตามกันได้เลยค่ะ ที่นี่ค่ะ เพจไทรทองการ์เด้นนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ เชิญที่ Shopee เอ่อ
Okay.
Lazada ทางนี้ ไป follow ไปกดสั่งซื้อกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นเอาต้นไม้ในสวนนี้แหละส่งให้เพื่อนๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็ส่งทั้งกระถางนะคะร้านเราเพราะว่าเราจะใช้วิธีการแพ็คแบบว่าม้วนทิชชู่เอานะคะ แล้วก็พันหัวไม่ให้ดินมันหกอาจจะมีหกบ้างนะคะ ถ้าไปถึง แต่โดยรวมก็ยังโอเคยังไม่มี complain แบบว่าหัวบุบหัวบี้หรือแบบสภาพดูไม่ได้ยังไม่มีนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้กันเลยนะคะ ว่าในโรงเรือนนี้ขายอะไรบ้างเฟิร์นก็จะไปแบบเร็วๆนิดนึงเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศแบบร้อนมากๆนะคะ คือโรงนี้มันเป็นโรงอบ เนื่องจากมีประตูด้านเดียวนะคะ อืมมันก็ค่อนข้างอบแหละ ใครจะมาก็เตรียมเสื้อ เตรียมยาดมยาหม่องยาหอมอะไรมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมหมวกเสื้อแขนยาวที่ปิดปากนะคะ กันแดดได้ถึงดีเลยค่ะ จะได้ดูต้นไม้กันได้นานๆนะคะ ไม่เป็นลมไปซะก่อนนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เฟิร์นจัดไว้ต้อนรับลูกค้าค่ะจะเห็นน้องคนนี้นั่งอยู่ อันนี้ซื้อมาจากสมบัติบุรีน่ารักมากเลย ตัวละเก้าสิบบาทเองอะ พอมีการประเทศแล้วมันก็จะดูแบบสวยงามนะคะ อันนี้อันนี้ซื้อมาจาก Shopee อันนี้ราคาเอ่อสามร้อยกว่าบาทเอง สวยมาก ส่วนอันนี้ก็ซื้อจากสมบัติบุรีเหมือนกันนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบ เป็นรถบรรทุกแคคตัสน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบไม้ขาๆกันนะคะ วางให้ลูกค้าเลือก ใครสะดวกจะเลือกอันไหนก็เลือกไปเลยนะคะ หยิบได้เลย แต่ราคานี้ต้องมาถามแม่ค้านะคะ ชั้นไม้อันนี้ก็ซื้อมาจากสมบัติบุรีเหมือนกันนะคะ น้องกวางด้วย น้องกวางก็ซื้อมาสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ มีกิโกะแอตโตกิโกะนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูดอกของแอตโตนะ เห็นไหมดอกมาเต็มเลย นี่อันนี้ก็มีขายราคาก็เริ่มประมาณแปดร้อยถึง สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกวีต้นเล็กๆ วีไทยนะคะ เห็นไหมอันนี้น่ารักมากเลย พวกแอตโตซูเปอร์นะคะ วันนี้ดอกไม่ค่อยบาน แต่ปกติเย็นๆนะดอกจะบานเยอะมากเลย นี่เห็นไหม นี่เพิ่งหุบไปเมื่อวานนะคะ อ่า นี่บานอยู่นี่ดอกหนึ่ง น่ารัก โซนนี้ก็จะมีพวกดอกแดง ดอกเหลืองอะไร ดอกส้มประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันเอานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซน หนึ่งร้อย บาททุกต้นนะคะ อันนี้ก็คือยังจัดไม่เสร็จ นี่ ตรงนู้นยังจัดไม่เสร็จ เดี๋ยวรออะไรมาเพิ่ม ยิมโนหัวสีนะคะ ก็เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อย บาท มีให้เลือกหลายต้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูออกอันนี้ สีจะเปลี่ยนได้ตามสภาพอากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคามิเน่นะคะ ดอกสีต่างๆ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอทั้งนั้นเลยนะคะ อ่า เจอใครนอนอยู่ตรงนี้ น้องกวางนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย นี่ กอเล็กๆสีน้ำตาลก็มีนะคะ คือช่วงนี้มันเย็นแล้วดอกก็จะแบบเริ่มหุบกันแล้วนะคะ ก็ยังมีบานให้เห็นอยู่บ้างนิดหน่อย อ่า ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่า นกฮูกเขียวนะคะ นกฮูกเขียวนี่ดอก ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้หายากนะ น่าเก็บสะสมมาก ใครยังไม่มีก็แวะมาดูนะคะ อันนี้เป็นอีพี อันนี้เป็นดูไว อ่า นี่ดอกดูไวนะคะ ใครไม่เคยเห็นดูนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็แบบนี้ก็กอละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีเรนโบว์นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นลูกแมวดอกใหญ่ เนี่ยเดี๋ยวจะถึงฤดูดอกละ น้องลูกแมวกำลังมีดอก น่าจะบานพร้อมๆกับวันเปิดสวนพอดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแคนดิด้า แคนดิด้ามีตัวสโนบอลกับวาโลเซ่นะคะ โลเซ่ก็จะมีหนามแดงนะคะ บางคนก็จะเรียกลาเซียก็แล้วแต่เรียกกันไปนะคะ ส่วนสโนบอลนี้มันก็จะเป็นตัวที่แบบขาวๆ นี่ หนามจะขาวๆ ไม่มีหนามแดงๆนะคะ ตัวนี้เป็นสโนบอล ลูกแมวกอใหญ่ๆก็มีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะคะ ก็นี้ใหญ่มากอ้วนมาก ส่วนดูไว้ก็จะมีแบบว่าอันเล็กๆอย่างนี้ อันนี้ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นแมมลูกกอล์ฟนะคะ อันนี้คือดอกของน้องนะคะ ช่วงนี้คือแบบดอกบานแฉ่งบานเยอะมาก มีตั้งแต่กอใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็มีกอเล็กแบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือแมมลูกกอล์ฟล้วนๆเลยนะคะ ช่วงนี้แบบดอกบานสะพรั่งมากๆ สวยมาก ใครที่มาซื้อช่วงนี้ก็จะได้เห็นดอกแน่นอนนะคะกอเล็กๆก็มีนะคะสำหรับคนที่งบไม่ถึงกอใหญ่ๆ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นโอแมนหรือว่าผู้เฒ่านะคะ เป็นโอแมนตัวแท้นะคะ อันนี้แคนดิด้ากำลังมีดอก อันนี้ก็เป็นอีกโซนที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะกำลังจัด โดยรวมก็น่ารักใช่ไหมคะ ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ ลองดูคร่าวๆก่อนแบบให้ดูแบบเร็วๆ ใครอยากได้แล้วก็เล็งสต็อปเอานะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไม้ราคา ห้าสิบบาททุกต้นนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็คือยังจัดไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเพิ่มให้อีกเรื่อยๆ ส่วนโซนนี้เป็นไม้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ ชื่อแมมคอมเพสซ่า เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูติ้ง อ่า รูปก็จะประมาณนี้ ดอกน่ารักมากๆนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ มีให้เลือกหลายชนิดเลย สามต้นก็ หนึ่งร้อย บาท อย่างตัวนี้ก็นิ้วทอง ตุ๊กตาไม้ แอตโต ขนแมว ขนแมวก็กำลังมีดอกนะคะ ช่วงนี้ดอกเริ่มมาแล้ว หน้าหนาวไม่ค่อยออกมาหน้าร้อนทุกที อันนี้เป็นสามร้อยยอด ขนนกเหลือง โรบิเวีย ขนนกขาว อันนี้ขนแมวเห็นไหมดอกสีชมพูน่ารักมากเลย ตรงนี้จะเป็นยิมโนพอตนะคะ ที่แบบว่ายังไม่ได้แยกด่างออกนะคะ ก็สามารถมาคัดกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นให้ดูคร่าวๆเห็นไหม ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีเทอร์บี ดินสอดำ ยูโฟเบีย โอแมน แล้วก็เมโลแคะนะคะ คือตัวนี้สามารถติดฝักเองได้เห็นไหม ฝักเต็มเลยไม่พอ ไม่ว่างเก็บสักทีนะคะ ก็จะมาอยู่กันอย่างนี้ เขาจะเรียกว่าน้องแครอทนะคะ เหมือนหนูน้อยหมวกแดงอ่ะ น่ารักมากเลย อันนูนก็จะเป็นขึ้นสมองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แม่เฒ่านะคะ แม่แม่เฒ่าช่วงนี้คือแบบดอกมาแน่นๆเลยค่ะ ส่วนโซนนี้เป็นยิมคลิสนะคะ ยิมคลิส อุ้ย ดอกน่ารักมากเลย ดอกสวยนะคะ แล้วก็ดอกกำลังมาเยอะแยะเลยค่ะ ตัวนี้ก็มีให้เลือกหลายต้นเลยนะคะ เพื่อนๆที่ชอบก็ลองแวะมาดูกันนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นถังทองหนามสั้นนะคะ ต้นละสามร้อยบาท ส่วนข้างหลังหนามยาวปกตินะคะ แล้วก็มีตัวโรบัสต้าโอเปนเทียต่างๆวางอยู่นะคะ อันนี้เป็นเทอร์บี อิลูซามุ แล้วก็มี มีอาริโอตรงนี้ อันนี้ก็ต้นละห้าร้อยบาทนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโลโฟน้องเปาของเรานี่เองนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีทั้งดิฟูซ่าวิลเลียมฟิซีไอค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟิซีไอนะคะ ส่วนอันนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ มี สาม ต้น ส่วนอันนี้จะเป็นนกฮูกปัดกอนะคะ อย่างนี้ มีทั้งหนามแน่นขนแปลกๆก็มีนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นโคเปียโป เห็นดอกไหมคะ ดอกน่ารักมากเลย ตัวนี้ถ้าเลี้ยงแดดแรงๆ ผิวก็จะม่วงๆแบบนี้นะคะ สวยดี แต่ถ้าเกิดร่มมากๆ หัวก็จะเขียวนะคะ พอเขียวๆมันก็จะดูชื้นๆ ดูไม่โอเค <laughs> ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าสีประมาณนี้กำลังดีนะนี้เนี่ยเป็นลูกผสม แอล บี กับยิมโนนะคะ แต่ว่าบ้างสวยก็เลยคัดออกมา ราคาถูกๆกันไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมีนกฮูก ตัวนี้เป็นบูชีอาย บูชีอายก็เริ่มดอกมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ขึ้นสมองดอกชมพูนะคะ ตรงนี้นี่เป็นดิสโก้ลังนก ไซส์นี้ขายถูกมากเลยอะแค่สองร้อยเอง ปกติอะที่อื่นเขาขายแพงมากเลยนะ ไม่ได้บัฟนะคะ
Okay.
<laughs> ส่วนตรงนี้จะเป็นชูแมนนะคะ ชูแมนดอกกำลังมาเลยนะ ช่วงเนี้ย ใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะพอเห็นแล้วแหละว่าดอกมันสวยมาก แต่คือน้องคนนี้จะเกี่ยวเก่งมาก หนามคมมากนะคะ ตัวนี้เป็นคลื่นสมองที่แบบว่าหนามทีทีดอกสีเหลือง หายากนะคะ ตัวนี้เอามาปล่อยกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเทอร์บีนะคะ กำลังมีดอกหลายต้นเลยนะ อันนี้ก็กำลังมีดอกเห็นไหม นู้นด้วยกำลังมีดอก เป็นยูโฟเบียดอกสีเหลือง อันนี้เป็นแมมลูกกอล์ฟต้นเล็กๆ ใครที่แบบ งบไม่ถึงกอใหญ่ก็มาเอาอันเล็กไปได้นะคะ อันนี้อิชินอฟ อันบิลานาต้า อุ๊ยกำลังมีดอกนะคะ เห็นไหม ดอกน่ารักมาก ตัวนี้ดอกแบบสีออกอมแดงนะคะ สวยมาก อันนี้บล็อกเคอรี่ ตัวนี้แมมแม่เท่า อันนี้มีช้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอิลุสมุ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นขนนกขาวนะคะ เป็นกอกอ ใครชอบก็มาดูได้นะคะ กอใหญ่ๆเลย ส่วนโซนนี้ โซนนี้ก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่เราจะแบบว่า เราจะขึ้นแคปชั่นว่าใครไม่ขาวออกจากแก๊งเราไปนะคะ โซนนี้ก็จะมีแต่ของขาวๆนะคะ อันนี้เป็นอันบิโคมาคริสนะคะ ก็เขาเรียกว่าขนแกะคริสนั่นแหละ ส่วนใหญ่นะแต่จริงๆเป็นตัวอันบิโคมาไม่ใช่โบคาซาน่านะคะ สวยมาก แต่นี่เพิ่งปลูกนะคะ รากยังไม่เดินค่ะ แต่ใครสะดวกจะรับน้องไปก็ได้นะคะ กอใหญ่ๆเฟิร์นก็มีนะคะ เอากอใหญ่มาแบ่งด้วย เห็นไหมน่ารักมาก กอเท่านี้อันนี้ก็จะเป็นโซนขาวๆนะคะ ใครที่แบบชอบของขาวๆก็ต้องมาโซนนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ารักทั้งนั้นเลย นี้ ก็จะมีน้องกงน้องแกะน้องแมวน้องแพะน้องอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ใครที่ชอบก็เออมาดูกันได้นะคะ มีน้องควายด้วยนะคะ อันนี้ก็กำลังมีดอก ดอกชมพูค่ะ มีน้องคิตาต้าแบ่งอีกสามต้นนะคะ ใครชอบมาขุนได้ขนนกขาวดอกชมพูนะคะ เป็นลูกไม้ญี่ปุ่น นี่ดอกชมพูอย่างนี้เลยค่ะ บางต้นสีก็จะเข้มกว่านี้อีกนะคะ คือช่วงนี้อาจจะไม่เห็นเพราะว่าดอกมันกำลังตุมๆอยู่เห็นไหม ดอกกำลังตุมๆอยู่นะคะ อันนี้เป็นเอปเปิลตัวนะคะ ส่วนนี้เป็นน้องแกะน้องแมวน้องแพะน้องอะไรสักอย่างหลายอย่างมาก ยังไม่ได้แยกราคา ใครสะดวกอันไหนก็ลองหยิบมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเช็คราคาให้ค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ได้ขายก็มีคัดเก็บบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าขายหมดเดี๋ยวจะไม่เหลือแม่พันธุ์ชุดต่อไป ส่วนอันนี้นี่เพิ่งปลูกแล้วเอามาไว้ตรงนี้อวดแล้วกันเนาะ น่ารักมากอ่ะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ อวดเฉยๆ พอดีมันอยู่โรงนี้พอดี ส่วนนี้ก็เป็นโซนที่เฟิร์นจัดไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ โต๊ะที่สอง ก็จะมีน้องกระต่าย น้องกระต่ายนี่ซื้อมาจากร้านประจำที่สมบัติบุรีเหมือนกัน ถูกมากอ่ะ คุยไปคุยมารถใหญ่เลยนะคะ น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบ จำราคาไม่ได้แล้ว แล้วก็น้องหมี น้องหมีนี้ก็ร้านที่นี่นะคะ คือเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ชื่อพี่อเนกนะคะ นี่ชิงช้านะคะ ชิงช้าก็ซื้อมาจากร้านที่สมบัติบุรีอีกแล้ว เพราะมันใกล้บ้านนะคะ ร้านประจำเฟิร์นเลยก็ราคาประมาณสองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองค่ะ บ้านก็เหมือนกัน บ้านนี้ก็ซื้อมาที่เดียวกันเลย กังหันด้วยนะคะ ส่วนพวกนี้นี่ก็จะเป็นน้องขนฟูนะคะ แต่ว่าหนามเยอะ อ่า ให้เป็นฟอร์มลูกผสม เป็นโบคาซาน่านะคะ มีดอกหลายสีเลยนะคะ เพื่อนๆที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือบานแบบสีไม่ซ้ำกันเลยนะคะ น่าเก็บมากๆ โซนนี้ก็จะขายที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนคืออาราวหมดนี่เลย แต่เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ ตรงนี้ที่แบบแยกออกมาก็คืออันนี้จะขายที่ราคาสามร้อยบาทนะคะ เนื่องจากหนามมันค่อนข้างน้อยกว่า แล้วก็ขนฟูกว่านะคะ ให้เป็นฟอร์มแก่เลยค่ะ ขนแก่ไม่ค่อยอยากขายเลย เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษนะคะ น้องน่ารักมากอะ แล้วแบบยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก คือเลี้ยง เลี้ยงโตไปเรื่อยๆขนจะยิ่งแน่นกว่านี้อีกนะคะ ขนมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆ ส่วนนี้ก็จัดน่ารักน่ารักอีกแล้วค่ะนะคะ ซื้อมาจาก Global House ราคาสามร้อยกว่าบาท โซนจัดโชว์ตรงนี้ก็คือขายนะคะ ขายทั้งหมดนะคะ สามารถซื้อได้ อีลูสมูด่างสวยมาก ตัวนี้สวยมาก ขนฟูมากนะคะ แต่ตัวนี้รากยังเดินไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็สามารถขายได้นะคะ เพราะว่ารากเริ่มเดินละ อันนี้เขาเรียกว่าซูเปอร์อีลูสมูนะคะ ขนฟูมาก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งของอันเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีไม้หลากหลายชนิดเลย อ่า มีเลนต้าเป็นพอร์ตนะคะ ใครถามหา นี่ก็จะมีน้องหมีซื้อที่เดียวกันนะคะ นี่เห็นไหมดอกทั้งนั้นเลย น่ารักมากๆ อันนี้ก็เป็นโลโฟ อันนี้ลูสมูดอกบานแน่นเลย ขนนกเหลืองฟอร์มกอนะคะ แอตโตก็มี ดูไวดูไวดอกก็กำลังมาเลยนะคะ ช่วงเป็นกิเซเล่คลีส ข้างหลังก็มีนกฮูกค่ะ เข็มเงิน หลายสิ่งหลายอย่างก็คือวางคละๆกันนะคะ เพราะว่าราคามันไม่ได้ตายตัวมันมีหลายราคามาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่วางคละๆกันไปนะคะ มีหลายอย่าง ก็ลองมองมองดูกันนะคะ อย่างอันนี้เปอร์เลส อันนี้ชูแมนต้นเล็ก ขนนกเหลือง แล้วก็เอสโคบาเลีย อันนี้ก็แก่ๆแพ้ๆคละๆกันไปนะคะ อันนี้เป็นแอตโต อันนี้เป็นดูไวแฟเรีย ส่วนตัวนี้เป็นคามิเน่ต้นเล็กๆ จิ๋วๆก็มีนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นน้องขนนกเหลืองเน้นๆล้วนๆนะคะ คือที่บ้านก็จะมีขนนกเหลืองเยอะมาก ก็อย่างที่เคยทำคลิปให้ดูกันไปนะคะ ตอนนี้น้องในพอร์ตในคลิปนั้นนะโตแล้วนะ เห็นไหม นี่ก็คือจากในพอร์ตนั่นแหละ มีดอกหลายสีนะคะ ใครจะเสาะแสวงหาสีไหนได้ก็เอาไปเลยนะคะ ราคาก็สีขาวจะเริ่มที่ สามสิบห้า บาท สีชมพูจะเริ่มที่ร้อยหนึ่งนะคะ ดูความดอกค่ะ ดอกแน่นนะคะ เห็นไหมดูดิต้นนิดเดียวอะดอกแบบว่า แฉ่ง นี่ก็จะมีหลายโทนสีนะคะ ถ้าดอกสีประมาณอย่างเงี้ยจะต้องขอคิดอีกราคานะคะ ตัวนี้ขอยกให้ไม้กราฟนะคะ ก็จะมียิมโนพิงค์ไดมอนด์นะคะ นี่ สวยทุกต้นเลย ถัดมาก็คือเป็น แอล บี นะคะ แอล บี กราฟ มันเยอะมาก มันสวยมาก ดูดูบ้างนะคะ บางที เป็น แอล บี ตัวแท้นะคะ บางต้นก็กำลังมีดอกด้วย เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ตัวนี้โซนถัดมาก็จะเป็น อาริโอ นะคะ คือช่วงนี้ก็กำลังมีดอกปุยๆ ตรงนี้เป็นเก่งจีนนะคะ นี่ อันนี้ก็มีให้เลือกเยอะ อันนี้ใช้สำหรับเป็นตอกราฟก็ได้นะคะ เป็นอโลต้นแบบใหญ่มากๆค่ะ เท่าตัวเฟิร์นใหญ่กว่าตัวเฟิร์นอีกนะคะ ถ้าโตไปเอาไปลงแบบบ่ออะไรอย่างนี้นะ ส่วนตรงนี้ยังจัดไม่เสร็จ จะเป็นพวกยิมโนพอตนะคะ พอเมล็ดออกมาก็จะดึงตัวที่ด่างๆออกไปนะคะ แล้วก็จะเหลือเป็นเขียวๆอย่างนี้ไว้ แล้วก็จะมาขายเซลล์นะคะ ส่วนนี้เป็นโรงยิมโนของเรานะคะ มียิมโนให้เลือกเยอะมากๆ คร่าวๆก็คือ หกพัน ต้นนะคะ ใครที่ชอบสายยิมโนนะคะ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ อันนี้ก็คือจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยรอลูกค้ามารับกลับบ้านนะคะ ตัวนี้เป็นทีเล็ก ยิมโนนี่ก็จะมีหลายสีมากๆนะคะ เรียกว่าเติมสต็อกหลังจากที่ปิดสวนไปอย่างยาวนานนะคะ วันนี้ก็เติมสต็อกให้แล้วนะคะทุกคน ส่วนโรงนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะ แต่วันนี้คงไม่ทันเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโรงเรือนแคคตัสโซนใหม่ของเรานะคะ ที่จะเปิดให้ลูกค้าเข้านะคะสองโรงเดิมก็ยังเปิดปกตินะคะ สามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ มีน้องๆให้เลือกเยอะมากๆนะคะ เป็นหมื่นต้น ย้ำอีกครั้งนะคะสวนเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ มาวันธรรมดาไม่เปิดนะคะ ติดตามกำหนดการได้ทางหน้าสวนนะคะหน้าเพจนะคะ ถ้าเกิดจะมีปิดอะไรล่วงหน้าอย่างเงี้ยจะบอกล่วงหน้านะคะ แต่ว่าถ้าเปิดก็ถ้าไม่ได้แจ้งอะไรก็คือเปิดตลอดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับเส้นทางมาสวนไทรทองนะคะ search จี พี เอส ตามนี้เลยค่ะ Saithong Garden ขีดสวนไทรทองนะคะ ก็จะมาถึงหน้าสวนของเราเลยค่ะ ตรงตาม จี พี เอส แน่นอนไม่หลงค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าดูจบแล้วต้องดิ่งมากันเลยนะคะ เจอกันนะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ